พระกริ่งจีนรุ่นสองแผ่นดินปี 2537 พิมพ์ใหญ่นะครับ จากบันทึกเก่าแก่พระกริ่งจีนนอก สร้างในสมัยเมงกับเชงนะครับ อายุในราวพุทธศตวรรษที่ 400 ถึง 900 นั่นก็หมายถึงว่าอายุกว่าพันปีในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การสร้างโดยฝีมือช่างหลวงตกแต่งงานละเอียดและประณีตมาก ในด้านเนื้อหานั้นส่วนมากจะสร้างด้วยเนื้อทองเหลืองผสมนะครับ นิยมเรียกกันว่าเนื้อทองม้าห่อ หรือเราเรียกเนื้อทองดอกบวบเป็นหลักนะครับ แล้วทำการอนุรักษ์ด้วยการเปียกทองทา หรือไม่ก็ลงชาติ และลงน้ำรักปิดทองทับไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อาจแยกตามพุทธศิลปะเป็นพระกิ่งบาเกง เป็นส่วนใหญ่ที่เป็นพระกิ่งหนองแซก็มีนะครับ พระกิ่งจีนจึงเป็นยอดปรารถนาของนักสะสมรุ่นเด๋อนะครับ รุ่นรายคราม แล้วก็คนรุ่นใหม่ แต่ต้องใช้กำลังเงินมหาศาลในการครอบครอง ทั้งยังมีสิทธิ์จ๊ะเอ๋กิ่งเจ๊กฝีมือไทยทำเทียม เกือบจะร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ ปี 2537 ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ไทยจีนได้ร่วมกันกับวัดวังซิว เมืองกวางโจว ฟื้นฟูชีวิตวิญญาณสัมพันธ์ไทยจีนครั้งใหญ่นะครับ ในด้านพระพุทธศาสนา ด้วยการสร้างพระกิ่งจีนนอกขึ้น ด้วยรูปแบบและพิธีกรรมตามแบบฉบับบรรพกาลพันปีไม่ผิดเพี้ยนนะครับ พระกิ่งจีนนอกแต่ร่วมมือกันสองแผ่นดินนี้ขนานนามว่าพระกิ่งตักม้อ เพราะจัดทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งแรกณวัดวังซิว สำนักสงฆ์ตักม้ออันยิ่งใหญ่วันที่ 4-5 กันยายน 2537 นะครับ พระสงฆ์สายมหายานเมืองจีน พระสงฆ์ทิเบต มองโกเลีย และพระสงฆ์ไทยเข้าร่วมงานใหญ่ที่สุดครั้งแรกของผืนแผ่นดินใหญ่มากกว่า 500 รูป มีท่านพระพุทธิรังสีวัดโสธรเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ ต่อจากนั้นก็กลับมาทำพิธีหนสองวัดสุทัศน์เทพวราราม ตักศิลาแห่งพระกิ่งเมืองสยาม ในวันที่ 11 ธันวาคม โดยยอดเกจิคณาจารย์ทั่วไทยร่วมงานคับคั่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งประวัติการประธานจุดเทียนชัยคือพระวิสุทธาธิบดีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อแช่มวัดดอนใหญ่หอม หลวงพ่อลำไยวัดลาดย่า หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อยึดวัดหนองจอกเป็นต้นนะครับ การจัดสร้างพระกิ่งสองแผ่นดินครั้งนี้ทำได้สมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าสร้างหนเดียวอยู่ในความทรงจำและเป็นประวัติศาสตร์ชั่วกาลนาน พุทธคุณนั้นช่วยขจัดอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เน้นด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ การกำจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคล การป้องกันอันตราย การให้โชคลาภ การเจริญรุ่งเรือง การค้าขาย และเสริมดวงชะตาส่งเสริมด้านการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมา และนำมาซึ่งความร่ำรวยครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ